สวัสดีครับ วันนี้เราไม่ได้ติดล้อไปไหนครับ เราติดล้อมาที่ A Fishing คลองเก้าครับ
นี่ทำคลิปเหรอ
คลิปครับผม
ไม่นึกว่าถ่ายภาพนิ่ง นึกว่าถ่ายภาพนิ่งเอาว่ามา
เออวันนี้ครับผมมีโอกาสได้มาเยี่ยมพี่ชายครับที่เราเจอกันตั้งแต่ซีซั่นแรกเมื่อสองปีที่แล้วครับ
ครับครับ
ตั้งแต่ร้านเขาก็ทิดเดียวครับ จนตอนนี้เหลืออยู่ซอกเดียวครับ
ครับ ต่อต่อ
เหมือนเตาสมชาย
ครับครับ ครับ
ดูบรรยากาศร้าน
อ่า
ร้านหาไม่ยากครับวิ่ง
ที่จอดรถกว้างขวาง
จอดได้นะพอดีรั้วนั่นนะเขาไม่ได้ห่วงจอดได้
ร้านหาไม่ยาก อยู่ตรงเซเว่น อยู่ตรงเซเว่นร้านอะตรงเซเว่น
สะดวกสบายจอดรถเข้าข้างเซเว่น
หิวกาแฟ
ซื้อเซเว่น
อ่ะนะ
ข้าวเซเว่นซาลาเปาเซเว่น
ถุงยาง
เซเว่นมี ถ้าจะจัดหนักข้าวเหนียวส้มตำ
ครับ
อ่ามีไก่ทอด
พอดีพอดีว่า พี่เอเขามีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ครับสำหรับลูกค้าครับ เอ่อสำหรับท่านที่มาเปิดร้านนะครับสำหรับ
เดี๋ยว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  เอาดีๆพูดไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันงามเดี๋ยว
อันนี้
ก็ไหนบอกจะแจกคอนเพสใครมาร้านคนแรก
โอ้โหผมก็ต้องสำรองคอนเควสไว้ปีละสามร้อยหกสิบห้าตัว
คนละตัว
นี่ไม่เอาขี้เกียจมาเปิดร้านแต่เช้าดีไม่ดีเที่ยงคืนหนึ่งนาทีเขาก็มาแล้วอ่ะ
โอ้ โอ้ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาช็อปครับช็อปของรางวัลให้กับเพื่อนๆที่จะไปทริปพรุ่งนี้
ครับ
พี่เอก็ใจดีครับแถมทั้งแถมแล้วก็ทั้งลดราคาให้กระหน่ำเลยครับ
ครับเฮ้ยยังไม่ได้พูดเลย
<laughs> ก็มาก็มาเขามาเขาก็ราคามิตรภาพอยู่
พูดตอนไหนวะเนี่ย
ส่วนส่วนตากล้องเรา
แล้ว
เออ
ก็ไม่ใช่คนอื่นไกลครับก็คือสิทธิ์หมายแตกครับ
มาตรฐานอยู่แล้ว
นี่นี่
ติดไม้แตกเหรอ
เห็ดไม้แตก
สัตว์เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีให้เดี๋ยวมีให้คิดไว้แล้วอ่ะเดี๋ยวจะ ให้ ไปแจกด้วย
โอเค
ร้านนี้ดีร้านนี้เลยร้านพี่เอเพื่อนกัน
ด้วย ให้ไปแจกด้วยให้แจกด้วย
หน้าร้านนี่ขายตกปลาหลังร้านมีป๊อกเด้งนะ
มีเต้าเต้า
ไปเจอ
เดินได้
ปูปลาด้วยเต้าปูปลา
น้ำเต้าปูปลา
ครับเป็นเจ้าเองด้วย
เต้าปลา
ไงเปิดซ่องไง
หาตัวยาก
ไง
มีอะไรบ้างไม่รู้ในร้านเห็นแต่เล็กแหมมาแล้วไปดูที่ว่าวันเนี้ยแต่เล็กจะจัดอะไรไปแจกบ้าง
นี่ครับวันนี้ครับอย่างแรก
แนะนำกันไป
เอาร้านมาก็ต้องมีนี่ครับ
กระชัง
ทางใส่ปลาครับ
ปลา
ตัวปลา
นี่นี่เดี๋ยว
นี่กระชังแห้งนะเนี่ย
หัวเชื้อของครูเมย์เขานี่ มันมีอยู่ที่นี่
ครูเมย์ทั้งคู่กับครูเล็กครับ
ครับนี่หัวเชื้อตกกุ้ง ได้เหรอ
อาซออาซอประจำร้าน
โอ้เรียกอาซอ
เอาพี่เอพาดูหน่อยมีอะไรบ้างเนี่ย
เอาดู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 
นี่ผมเลี้ยงไอ้นี่ไว้เนี่ย
อ่าเล็งอะไรไว้มันดู
ตัวเผื่อพวกนี้โดนของใหญ่อะ
อ๋ออาจจะโด้
โอ อันนี้จริงๆเขามาแล้วเขาไปแย่ไว้เนี่ย
ไม่ใช่ครับอันนี้มันเป็นกางเกงทอม
ไม่ใช่เหรอ นี่จริงๆใส่ใส่ผิดเนี่ยเขาใส่ข้างหลัง
ไม่ใช่เขาเรียกกางเกงทอม
ฝั่งไหนวะฝั่งนี้ปะ
นี่หันหลังมาสิเขาใส่ข้างหลังเออนี่แล้วประกบอย่างนี้ประกบติด
ไม่ใช่ มันเป็นมันเป็นกางเกงทอมไว้ให้ผู้หญิงใส่
บ้าเลยไม่ใช่กระจับเลย ปลากัด
ครับ
เสมอก็ค้ำ
โอ้โหโอ้โห น่ะดูลีลาดูลีลาน่ะ
อันนี้มันเป็นอุปกรณ์สำหรับหญิงรักหญิงนะเขาเรียกกางเกงคอม
เออ
ครับ
ไปหมดแล้วเนี่ยไปทั้งหัวแล้วนะเนี่ย
อุปกรณ์ขายดีครับสังเกตจาก ขี้ขยะ
เอาไปเอาอัน
ของเยอะของเยอะ
งามๆหน่อยเนี่ยโหนี่เหยื่อสายเหยื่อปลอมเนี่ย
นี่นี่นี่มาดูเหยื่อเหยื่อดังของของเก้าครับ นี่ครับเหยื่อดังของของเก้าครับไม่ใช่อื่นไกลครับ
หาหาหาอะไรครับ
นี่
หาอะไรหาอะไรถามก่อนเลย หมุนมันมีอยู่แค่สี่ด้านมันมีอยู่สี่ด้านจะหมุนกี่รอบเนี่ย
เดี๋ยวก่อน ก็ไปสิทธิ์อยู่ไหนวะ
วุมเลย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 เยอะแล้วเนี่ย
โอ้โหเลยเลยเลยมันเลยไปสามรอบแล้วเนี่ย นี่มันอยู่นี่
สิทธิ์ของเก้าครับผม
มันเหลือเท่านี้
ของแท้ครับ
ครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
เออ
ทางกา
ใครเอาไปเน่าตัวนี้
ปลาไม่แดกแล้วเนี่ย
ร้านใหม่พี่เอครับนี่ร้านใหม่ก็สวยงามมากนู่นมีบิวคงบิวคันด้วยไม่ธรรมดานะ
มีมีไปดูไปดูได้นะ งานเคลือบด้ามบิ้วคัน
อันนี้แท่นอันนี้เป็นแท่นดักหนู แท่นดักหนู มีไฟด้วยครับ
เฮ้ยไฟเทคไฟเทคไฟเทค
ถ้าท่านกำลังเคลือบแล้วคันหูครับมีครับ ไม่แค่หู
เอาเลยตามบายแล้วแกเล่นกันเลยสองคน
แค่หู
นี่กำลังเคลือบงานเคลือบคัน แหมเคลือบเนียนเงาฟิ้ง
อันนี้ห้องนอนครับห้องนอน
ไม่ใช่ห้องน้ำ
ห้องห้องนอนห้องนอน
ห้องนี้อย่าเล่นนะเคยมีคนผูกคอตายไว้
ชิบหายแล้วเชี่ยเอ้ย
ไปพาไปดูวงน้ำเต้าหลังร้านหน่อยได้ปะ
มีเหรอไปดิ
เขาเขายังไม่ตั้งยังไม่ตั้ง
อ๋อยังไม่มามีเย็นเย็นมีเย็นเย็น
เยอะโอ้ของเพียบเลยนี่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 คันเบ็ดนี่
นี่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 เปามันชอบแคตตี้แบดเนี่ย
ที่แม่ของส่วนตัวของส่วนตัว
นี่ของต้นตัวของพี่เอ อะไรมั่งวะเนี่ย
ของส่วนตัวดูดูได้ดูได้
อะไรเดี๋ยวรื้อมา
รู้รู้ไปรู้ไปอยากดูอะไรดูตามบาย
นี่ครับ
สินค้าเตรียมที่จะส่ง
อันนี้นี่
อะไรรู้ไหม
ที่ซาวน่าครับที่ซาวน่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้
เนี่ยที่ถ่ายรูปเขา
เออ
เอาเหรอ
ถ่ายรูปสินค้า
ที่ถ่ายรูป
อ้าว โอ้มีตาบงตาเบ็ดด้วย
ไหน
นี่ไง
อ๋ออันนี้เอาไว้แขวนเหยื่อเป็นเทคนิค
อ๋อ
แขวนเหยื่อให้เหยื่อลอย
ขอไปสิ่งครับขายสิ่งกัน
ครับ
โอ้มีอะไรอีกเนี่ย
เยอะแยะ
สายพีเยอะนี่ไม่แพงด้วยถักแปดด้วย
อันดีๆไม่ลงเอาอันเอาอันเละๆลง
อ่ะนี่นี่นี่
ไม่มามา เฮ้ยมึงไม่ต้องมาดิเขาเรียกกูเขาเรียกกู
เล่นอันเดียว
เออสำหรับวันนี้ ร้านเอฟิชชิ่งของเรานะครับก็ มี <laughs> มีโปรโมชั่นครับมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่มาร้านของเรานะครับเราก็จะขายของให้กับทุกท่านครับ ครับขายเฉยๆครับไม่ได้แถมนะครับขายครับ โดยเฉพาะเหยื่อสิทธิ์ของเก้าครับ ถ้าคุณมาช้านี่หมดบอกไว้ก่อนว่าหมดนะครับหมดเพราะว่าผมจะขโมยไปแจกเพื่อนพรุ่งนี้ครับ โอ้ยังไม่ต้องแอบ ก็วันนี้ขอบคุณพี่เอมากไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับ
ครับครับ ครับ
เมื่อก่อนล้อหล่อเดี๋ยวนี้ก็ยังล้อหล่ออยู่เหมือนเดิมนะครับเหมือนเต๋าสมชายมากดูดิเต๋าสมชาย
ครับครับ ใช่ใช่
แล้วก็เดี๋ยวพี่เอก็จะมีของไปแจกเพื่อนๆด้วยนะครับก็ขอขอบคุณพี่เอมากขอบคุณมาก
มัดมือชกผมตั้งแต่แล้วแล้วรถแรกแจกแถมนะให้กูแจกอีก
มาเขาเขาบ้านสายช็อกโกแลตเลย ชวนคุยลืมไม่รู้กี่เมตรแล้วก็ตัดให้หมดเลยประมาณยี่สิบกว่าเมตรได้มั้งซื้อห้าเมตร
นี่เหยื่อลาพาล่า
เนี่ย
แน่นตู้ แล้วแม่งสะท้อนไฟว่ะ มีหลายรุ่นมาก
ของแท้ของแท้ทุกตัว ของแท้ทุกตัว
แว่นแว่นแว่นตรงไหน
แว่นก็มี
แว่น
เช้าขี่มอเตอร์ไซค์มาแว่นหลุดจากคอ
หายไปเลย
จะเดินจะถึงแล้วสิบล้อเหยียบเพะ แว่นที่ผมใส่มันเป็นที่คล้องไง
เอ้พูดอย่างนี้พูดเป็นไหนๆวะเนี่ย
พูดไปเลยนะ
จริง ก็ผมวนมอเตอร์ไซค์อ่ะ
สิบล้อเหยียบ
เอ้มันมีนัยยะอะไรเปล่าวะ
ผมวนมอเตอร์ไซค์วนมอเตอร์ไซค์ไปจริงๆไปถึงแว่นที่มันตกที่กลางถนนแล้วรถเก๋งเรียกให้หมดนะ สิบล้อวิ่งมาดังเพะน้ำตาจะไหล เยอะเยอะของร้านนี้เยอะครับ นี่แว่นกันแดด สุดยอดสวยมาก สวยมาก เยอะผมไม่ดูไม่ทั่วเลยเนี่ยแต่ได้มาอีกเนี่ย
โอ้เยอะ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 
เยอะมาก เพราะเราคู่กันครับ นี่ของใครวะ นี่ของใครเนี่ยอ๋อใช่ใช่ป่ะ
มีของนั่นดิ
เราคู่กัน
กูเมกูเม
เปลี่ยน หมดร้านแล้วหมดร้านแล้ว
เหยื่อเหยื่อยางครบ
ผมเตือนพวกคุณแล้วไงว่า สงครามครั้งนี้เนี่ยมันไม่จบง่ายๆเลย พี่โป้ง ผมบอกพี่แล้วเนี่ยสงครามครั้งนี้เนี่ยเราต้องเก็บมันให้หมดทุกคน
แน่นอนดูแล้ว
กระบอกปืนเรานี่ไม่ใช่กระบอกเล็กนะ
มีการวิธีพกปืนที่ถูกต้อง
หมดแล้ว
กันลั่นเข้าตัวเอง นี่ก็ต้องพกกันแบบนี้
ถูกต้อง
เสียงพี่โป้งในช่างมีอำนาจเสียเหลือเกิน
แน่นอน
ไปหมดแล้วเจ้าของร้าน
ไม่รู้จะมาโฆษณาร้านกูรู้จะมาเผาร้านกู
ผมเตือนพวกท่าน ผมเตือนท่านไปแล้วนะครับทุกท่านพรุ่งนี้เนี่ยใครมีดาบมีอะไรมาเนี่ยผมมีอาวุธหนักไป
กูว่างานเนี้ยตา
ตายเป็นเบื่อตายเป็นเบื่อ
ตาเล็กโดนห้ามเข้าร้านกูอีกนานเลยอ่ะ
พี่ก็พูดเกินไปพี่ฟ้อง แล้วเจอกันพรุ่งนี้สหาย เราไม่ได้มีแค่เหยื่อปลอมจำหน่ายนะครับเรายังมีอาวุธสงครามจำหน่ายด้วยครับก็คือบีบีกัน
เอาเก็บเก็บเดี๋ยวเข้าตา
ใครที่ไปหมายแล้วปลาไม่กินครับยิงใส่กระบาลแม่งเลยครับ ดูครับ น้ำหนักสุดยอดนะครับเดี๋ยวพี่เอแนะนำหน่อยมันมีอะไรยังไงบ้างเนี่ย มีปุ๋ยด้วย
มันมีปืนเฮ้ยไอ้ปืนยูเรียไม่ใช่ไม่ใช่
ปุ๋ยยูเรีย
ลูกบีบี
มีปืนสั้น
อ๋อปืนสั้น
ปืนสั้นอัดแก๊ส นะครับตอนนี้ของเหลือ สามสี่ ตัวแล้วเมื่อเช้าก็ขายลูกโม่ไป แล้วก็รับงานซ่อมรับงานซ่อมรับงานแต่งปืนซ่อมปืน
ซ่อมปืน มีซ่อมด้วย
ซ่อมด้วยแต่งด้วย
อืม
แต่งให้แรงแต่งให้เบาแต่งให้ยิงเร็ว แต่งให้สวย
อืม เยอะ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 อาวุธสงครามเยอะ
อันนี้ของเล่นของเล่น
ของเล่น
เล่น
ของเล่นไม่ของจริง
ร้าน
ดูของจริงดูของจริงไปดูที่บ้าน
ร้านเรามีสมิงขาวด้วยนะ อ๋อ ก็ท่านที่ ชอบในบีบีกันครับแวะมาเยี่ยมชมได้ไม่ใช่ว่าเราจะมีแต่อุปกรณ์ตกปลาเดียวครับ นี่ก็มีครับ เพะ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 กันหน้าหมายครับอีกหน่อยไม่แน่เดี๋ยวกลุ่มผมอาจจะมีคนละกระบอกก็ได้ เพะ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 โอ้
เออลองเล่นเนี่ยชอบกิ้งอ่ะ
เก้าครับที่ มอบเหยื่อนะครับนอกจากเราจะมาอุดหนุนแล้วเนี่ยก็ยังลดราคาให้เราด้วยแล้วก็ยังมีเหยื่อไปฝากเพื่อนๆด้วย ในกลุ่มผู้ช่วยติดล้อ วันหนึ่งอาจจะได้เจอกันครับกับเขาครับ
ขนมด้วยเนี่ย
อันนี้ของผมครับ
ครับแล้วก็มีโอกาสเดี๋ยวคงได้กลับมาแวะเวียนมาเยี่ยมชมครับคลอง ร้านเอฟิชชิ่งคลองเก้าแต่มันอยู่คลองแปดครับจำไม่ยากครับแล้วก็จำไม่ง่ายครับ ลงสะพานคลองแปดมาแล้วก็ถามวินมอเตอร์ไซค์ผมก็ถามเข้ามา
เออมันง่ายดีว่ะพี่
ขอบคุณพี่เอมากครับผมขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราจะใช้วงล้อหลักที่สามเราจะใช้วงล้อหลักที่สี่ถ้าถูกงวดนี้เราจะไปตามสาว มาเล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  มาเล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  ฉันเป็นคนตันเกต้องออกทะเลทุกวันจับปลาเพื่อจะหาเงินมาให้กันดาไปเที่ยวมาเลเราจะไปพร้อมกันในโอกงานแล้วก็